วันนี้เราจองทัวร์ของอินทราฟาร์มนะ ไปเที่ยวที่เกาะมะพร้าว เขาก็จะมีเหมือนแบบพาไปดูว่ากระบวนการการผลิตหอยมุกเนี่ยเป็นมายังไง พาไปดูหอย
แต่ว่าฝนตก
ที่กระชังที่เขาเลี้ยงหอยมุกอะ
แต่ว่าฝนตก
ใช่แต่ตอนนี้ฝนตก <laughs> ฟ้าฝนไม่เป็นใจแล้วก็เลยนั่งรอในรถก่อน เดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวสัก โอ้ยมามานี่มันนี่มันเอาจาก
อ่ะนี่มันถือเองเลย มาไม่เอาร่มนะ
เย่
กำลังเดินไปที่ท่าเรือ
และ
นี่ พื้นลื่นมาก เดี๋ยวเราจะนั่งเรือกันประมาณแค่ห้านาทีเองไปที่ กระชังกลางน้ำอ่ะ ค่ะ ลื่นไหมเนี่ย นั่งเลย ปิดลมปิดลมปิดลมด้วยหุบลมด้วย เอ้ยอย่ายืน ไม่ต้องยืนหรอก นั่งเรือแป๊บเดียวอ่ะห้านาทีเอง ถึงแล้วนี่มัน นี่มันถึงแล้ว ไวไหม สวัสดีค่ะ ค่ะ นี่มัน ช่วยพี่เขาพายดิ พายเป็นไหมน่ะ จับพายผิดอ่ะ โอ้ยแดดมาแล้วอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดเลยท่า เหมือนไปไกลมากเลยนิมาน
A few moments later.
ไปไปเด้อ ลองเรือ พายเรือแบบสู้ชีวิตมากเลยอ่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นมุกเลี้ยงนะคะ เราจะใช้กระบวนการเดียวกับวิธีธรรมชาติค่ะ แต่ว่าเราจะทำเม็ดนิวเคลียสตัวนี้ขึ้นมาค่ะ แทนสิ่งแปลกปลอมแทนหินแทนทรายแทนปะการังค่ะตัวนี้ทำมาจากเปลือกหอยอัดเม็ดค่ะ
อืม
เราจะเรียกว่าเม็ดนิวเคลียสเอาไปใส่ในตัวของหอยค่ะ แล้วก็ให้เขาเคลือบตามกระบวนการธรรมชาติเลยค่ะ ตัวนี้เราจะเรียกว่ามุกเลี้ยงค่ะ
อืม
มุกธรรมชาติกับมุกเลี้ยงแตกต่างกันที่เอ่อวัตถุที่ตกลงไปใช่ค่ะ
ที่เอาใส่เข้าไปใช่ไหม
มุกน้ำเค็มนะคะ จะมีสามสายพันธุ์ค่ะ มีมาเบ้อาโกย่าแล้วก็ตัวเซาซีค่ะ ตัวมาเบ้นะคะ เป็นมุกครึ่งซีกนี่เป็นมุกครึ่งซีกเอ่อใช้หอยมุกกระปังหาค่ะ เป็นมุกมาเบ้ค่ะ
อ๋อ
ชื่อเขาชื่อมาเบ้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ใช้เวลาหนึ่งปีค่ะในการเคลือบ ตัวนี้ที่มีอ่ามีแค่ซีกเดียวเพราะว่าเราต้องใช้เปลือกเขาในการเคลือบค่ะ
หอยแกลบ
เขาจะมีเปลือกเคลือบที่บางค่ะผิวผิวเปลือกเคลือบเขาจะบางนิดนึงค่ะ ตัวนี้ใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งในการเคลือบค่ะทำให้เราได้มุกอาโกย่ามุกไซส์เล็กค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วก็ตัวที่สามนะคะ เป็นตัวเซาซีค่ะเซาซีเป็นมุกไซส์ใหญ่ค่ะ ตัวนี้เลย เราเรียกว่าหอยจานค่ะ หอยจานใช้เคลือบมุกเซาซีเพราะว่าเขามีขนาดใหญ่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้ใช้เวลาสองปีในการเคลือบค่ะ ในการผลิตมุกให้เราแต่ละครั้งเลยค่ะ สีที่หายากที่สุดในบ้านเราก็คือสีดำค่ะไข่มุกสีดำจะหายากนิดนึงค่ะ
อ๋อ
ให้หยิบคนละหนึ่งเส้นค่ะ ให้เราจับแล้วก็ให้ทดสอบดูว่าเม็ดเอ่อเส้นนี้เป็นของแท้หรือเปล่า เส้นนี้เป็นของปลอมหรือเปล่าค่ะ วิธีการทดสอบนะคะ
วิธีวิธี
ให้เราถูกันอย่างนี้ค่ะ ถ้ารู้สึกสากๆเหมือนทรายใช่ไหมคะ เราก็จะเป็นของแท้ค่ะ แต่ถ้ารู้สึกลื่นๆแสดงว่าเป็นของปลอมค่ะ
อ๋อถ้าลื่นๆนี่ของปลอมใช่ไหม
ของปลอม
ของปลอมอ่านี่มันแยกไว้ของปลอมอันเนี้ย
ของพี่ไหม
อันนี้ก็ของของปลอม
ของจริง
อันนี้ของปลอมใช่ปะ
เอ่อวิธีดูมุกของแท้ของปลอมนะคะเอ่อวิธีถูกันเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งเดียวที่มนุษย์ยังเลียนแบบไม่ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าสิ่งนี้เขายังเลียนแบบไม่ได้ แล้วก็เหมือนในตัวของมุกมันจะมีเป็นรูเล็กๆเป็นโพรงตัวเป็นโพรงอยู่ข้างในค่ะ เวลาถูกันเนี่ยทำให้เกิดอาการสากค่ะคนยังเลียนแบบไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องน้ำหนักเนี่ยถ้าเอาเม็ดนิวเคลียสไปลองถูได้ค่ะแล้วก็ถ้าเอาไฟแช็กโดนเนี่ยเขาสามารถเอาสีที่ทนความร้อนได้ค่ะ
อืม ได้ อืม อืม
อันนี้ของปลอม
อันนี้ของจริงใช่ไหม
ค่ะ
นี่ของปลอม อันนี้ของจริง อืม จะกินหมดไหมเนี่ย เยอะมาก
นี่มันกินไม่ได้นะ
อร่อย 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 อันนี้แกงส้ม แกงเหลืองอะ ใส่ยอดมะพร้าว แล้วของเนมานเป็น black salmon ที่เขาเลี้ยงที่นี่ black salmon ทอดกระเทียม นี่ ปลาแบบว่าสดมากอะ เนื้อแบบเป็นดุ้นๆเลย เนื้อเป็นดุ้นๆเลย สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อ๋อเหรอ เนื้อปลาอร่อยมาก เออ เห็นชัดด้วยหอยแบบตัวเล็กๆอืม
ลูกขี้หอยอะไร ลูกกุ้ง
อ๋อ สาหร่ายพวงองุ่นใช่ไหมอันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
รสชาติเป็นไงอ่ะ กรึบ
กรุบๆค่ะ ก็จะกิน ก็ถ้าเข้ามากันเขาก็จะกินกันอยู่
ๆอืม กว่าจะได้แต่ละพวงเหนื่อยนะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
มันเลยแพงไหมแพงป่ะเขาขายเท่าไหร่
ได้เลยก็เป็นจานค่ะ
จานเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ
ร้อยห้าสิบกว่าร้อยเก้าสิบห้าไม่แน่ใจ
อืม อืม ทำเป็นยำกินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะยำสาหร่ายตำสาหร่ายก็ได้ค่ะ มันจะผสมกับผักกับกุ้ง
อืม อ๋อ ได้ไหมแคะออก นี่ดูดิ เอาขี้มันสีขาวๆออกเนี่ยมันมองเห็นสีขาวๆป่ะ
เห็น
โอเคไหน
ยากมาก
ยากเหรอ จริงปะ เอานิ้วช่วยดิ
ออกแล้ว
ไหนแบร์ดู
เก่งใจเก่ง
เออ ได้อยู่นะ อ่ะ
แล้วเสียเขาเขาไว้ไหนอะ
เอาสีขาวๆใส่ไว้ในนี้
ใส่ในนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
เหนียว
อืม
เสร็จแล้ว
โอเค อ่ะ
ไว้ไหนอะ
เอาเอาไว้ในนี้เลย
ใส่ใส่ในนี้เลยค่ะ
ทำอีกได้ไหมอะสนุก
เดี๋ยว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 ค่อยทำ ทำนี่ก่อน <laughs> ใจเย็นใจเย็น
เคมีเหมือนจะเป็นสีหลายๆสีแต่มันเรียกว่าสีเคมีค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ใช้เขาเรียกว่าการย้อมเย็นด้วย แต่ว่าของเราเป็นการย้อมร้อนแล้วก็ใช้สีธรรมชาติค่ะเป็นการนำภูมิปัญญาของชาวบ้านมาประยุกต์ใช้ค่ะเหมือนพอการทำผ้าลายผ้าเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามัดยางค่ะ
อ๋อ
เรามัดยางพอการมัดยางช่วยสีไม่เข้าไปในเรื่องราวที่เราทำไว้ค่ะมัดให้แน่นที่สุดเท่าที่ทำได้ค่ะเพราะว่าถ้ามัดไม่แน่นมันจะไม่เกิดลายค่ะมัดยางเสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำเค็มล้างน้ำเค็มขั้นตอนแรกเนี่ยทำให้สีติดผ้ามากขึ้นค่ะล้างน้ำเค็มเสร็จแล้วก็เอาผ้าไปต้มในน้ำสีสิบห้านาทีค่ะต้มครบสิบห้านาทีแล้วก็ไปล้างน้ำปูนค่ะ
อ่าฮะ อืม อ๋อ อ่าฮะ
การล้างน้ำปูนเนี่ยขั้นตอนที่สองก็คือจะทำให้ตัวสีเข้มขึ้นค่ะเพราะผ้าทำให้สีเข้มขึ้นพอล้างน้ำปูนเสร็จก็ล้างน้ำเค็มเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็บีบน้ำค่ะบีบเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแกะยางแล้วก็เอาไปตากค่ะ
อืม อืม อืมโอเค
ก็คือพอเราแกะยางเสร็จเราไม่ต้องทำอะไรนะคะถ้าเราไปล้างหรือว่าไปบีบไปขยี้มันอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวสีมันจะเปื้อนรอยที่เราทำไว้ได้
อ่าฮะ อ๋อโอเค ไปไหนลองดิ
ลายหลักๆที่จะสอนนะคะ จะมีสองลายค่ะจะมี หัวใจกับก้นหอยค่ะ
โอเค โอเคไป ให้อาหารปลากัน
มังกรเจ็ดสีค่ะ
อุ้ยพี่มานตัวใหญ่มาก
มองไม่เห็น
โอ้
นี่เดินมาดูดิ
กุ้งมังกรเจ็ดสีเนี่ยตัวนี้เขาเรียกเจ็ดสีค่ะถ้าเออมันจะมีอีกสองสายพันธุ์ที่เรียกกุ้งมังกรเขียวกับกุ้งมังกรเลนค่ะ
ค่ะ
กุ้งมังกรเขียวเนี่ยตัวเขาจะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็กุ้งมังกรเลนตัวจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเรื่องกุ้งมังกรเดี๋ยวจะให้จับแล้วก็ถ่ายรูปอีกทีนึงค่ะ
อืม อ๋อ
อันนี้ปลามงค่ะปลามงเนี่ยเขาจะมีความเร็วค่ะ ตัวนี้ก็เขาจะนิยมอยู่เป็นฝูงค่ะทำแก๊งกันตลอด
อุ๊ย อ๋อ โอ้
เขาจะมีความเร็ว
โหเร็วมากเลยอะ หิวโหยมาก
นู้นอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปดูปลากระพงกัน
ไปไปเดี๋ยวให้ปลาอื่นบ้าง
กระชังนี้จะเป็นปลากระพงขาว ปลากระพงขาวของเรานะคะ เนื้อของเขาจะไม่ขาวท้องก็ไม่ขาวค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการว่ายทางน้ำอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นปลากระพงของที่อื่นนะคะลำตัวหางเนี่ยมันจะเป็นงอๆค่ะ
อ๋อ
มันจะไม่ตรง
อือฮึ อืม อุ๊ยมาแล้ว นั่น กินแบบเบา
น่ากลัว
ๆ โอเค
หนึ่งสองสาม
ไปเลย นี่ black salmon อาหารเม็ดที่ให้นี่มันเป็นอาหารอะไรอะคะ
อาหารเม็ดที่เป็นอาหารของปลาบดรำข้าวอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าเป็นปลาเนี่ยเป็นการเพาะเลี้ยงใช่ไหมคะปลาที่
อ๋อ
black salmon เพาะเลี้ยงเนี่ยเราก็จะให้อาหารเม็ดค่ะ ตัวปลา black salmon ตัวนี้มีโปรตีนสูงกว่าตัวแซลมอนสีส้มหนึ่งเท่าตัวค่ะมี
อืม
โปรตีนสูงกว่าปลากระพงสามเท่าตัวค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นปลาท้องถิ่นของประเทศไทยค่ะ แต่ว่าประเทศนอร์เวย์ไปพัฒนาสายพันธุ์มาค่ะทำให้ตัวนี้เนี่ยไม่คาวสามารถทานเป็นซาซิมิได้ปลอดภัยค่ะ
อืม
ก็ในต่างชาติจะรู้จักกันในนามโคเบีย
โอเค นี่ลูกปลากระพงแดง ลูกมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ black salmon
จะมีปลากระพงทอง ปลากระพงแดง แล้วก็ปลากระพงขาวค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หอยตายบ้างมุกตายบ้างเนี่ยค่ะ บางทีก็คือเราใส่ลงไปสิบตัว บางทีหอยมัน ลายสิ่งแปลกปลอมที่เราใส่ไว้ได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ไม่เกิดมุกเหมือนในระยะเวลาสิบปีเราใส่เราเลี้ยงหอยมุกสักสิบตัวใหญ่เนื้อยิ่งเยอะค่ะไขมันยิ่งเยอะค่ะ
โลละหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ใช่
ตัวหนึ่งนี่จะกี่โลเนี่ย อันนี้ตัวไซส์ใหญ่นี่กี่โล
ประมาณห้าหกโลได้
ห้าหกโลก็ห้าหกเจ็ดพันนะ ห้าหกพัน
ค่ะถ้าหนูคิดว่าหนูจับไม่ไหวเดี๋ยวหนูก็ปล่อยให้เขาได้เลย
เออ
ไม่รู้
อย่างนั้นแหละ
ไม่ถึงค่ะ
ลงไปอีกนิดนึง
ไม่ถึง
เอาเข่าออกหน่อย
ไม่ถึง
นอนเลยนอนนอน
จะนอนลงไปไหมมัน
เออ นอนนอน นอนลากไปเลย นอนนี่มานอนไปเลย เออ นอนไปเลย เออ อย่างนั้นแหละ <laughs> โอ้ ตัวใหญ่มาก กินจะมาได้ทั้งตัวเลยมั้งเนี่ย
เฮ้ย
ค่ะเขาจะพ่นน้ำให้แมลงตกลงไป
อ๋อ
ในน้ำค่ะเขาถึงจะกินตัวนี้เราก็เลยเลียนแบบธรรมชาติ
ยาไม่ให้ไง
เราก็เลยเลียนแบบธรรมชาติค่ะเอาไม้มาวางแล้วก็เอาเหยื่อมาล่อ
ดิมานดูดิมานดู มันเอาน้ำมาพ่นเนี่ย
มาดูฝั่งนี้ไหมคะจะได้เห็นชัดๆหน่อย
โอ
เฮ้ยมันฉลาด
้
ดูดูดูเดี๋ยวมันเอา เอาพ่นน้ำ เนี่ย
นี่มันเคยเห็น
ปลาเสือพ่นน้ำ เล็ง เล็งแม่นด้วยนะ เออ โอ้ย งับ โอ้ย เขาแบบว่ากินแบบค่อยๆเนาะ แบบน่ารักน่ารัก
เหมือนแบบใจดีอะ
ใช่ อ่ะ ปูดำ ปูดำ ดูสิ ปูดำเนี่ยเนื้อเยอะมันอร่อยมากเลยอ่ะ ใส่เข้าไปใน เออ กินไหม ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ว่ามีอะไรมา
ยังยังไม่หิว
เซฟไว้ก่อน
อุ๊ยแล้วมันเยอะอย่างนี้แล้วให้ยังไงอ่ะ ต้องให้ทุกทุก
ต้องต้องหย่อนไปกล่องละตัวกล่องละตัวค่ะ
อืม
มันกล่องนึงประมาณชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ย
อันนี้ชื่อปลาปักเป้าเลยนะ
ตรงเป้าหนามทุเรียนค่ะ
ปักเป้าหนามทุเรียน
ใช่ โอ้หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อ๋อ หมดแล้ว อันนั้นคือกินไม่ได้แล้วใช่ไหม อ้าว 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 โดนแย่งแล้ว น่ารักนะน้ำมัน
น่ารักมาก เฮ้ย
ใจเย็นดิ ใจเย็น เคี้ยวยังไม่หมดปากไง
ไม่ใช่ปลาตัวอื่นอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
มา แบ่งกัน แบ่งกัน
<laughs>
ฉลามหูดำ เดี๋ยวโยนให้เข้ารูนะนี่มัน เออ ต้องปิดไว้เพราะว่าเขากระโดดเหรอ
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้มีห้าตัวค่ะ กระโดดออกไปสองตัว แล้วพอสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยกระโดดออกไปอีกตัวนึงค่ะเหลือสองตัวแล้วค่ะ
เหลือสอง
ไม่มา
อ๋อมันเขาต้องว่ายวนนิดนึงค่ะ เพราะว่าฉลามเนี่ยเขาไม่สามารถหยุดว่ายน้ำได้ เขาต้องว่ายวนอยู่ตลอดเวลา เพราะถ้าเขาหยุดว่ายน้ำออกซิเจนเขาไม่พอ
อืม ต้องว่ายตีวงก่อนเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอ นี่นี่นี่อยู่นี่แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว อ่ะ กินไหม กินยัง
เดี๋ยวเขาต้องไปว่ายวนใหม่
ไปว่ายมาวนใหม่ ตีวงรอบใหม่
เราใช้แค่แสงค่ะ ในการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์เป็นอาหารค่ะตัวนี้ น้ำเนี่ยเราจะเลี้ยงแบบน้ำไหลผ่านค่ะทำให้สาหร่ายของเราไม่มีรสชาติคาวค่ะ แล้วก็เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยยูเรียด้วยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นที่อื่นนะคะ เขาจะเลี้ยงแบบระบบน้ำปิดค่ะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยยูเรียทำให้สาหร่ายเม็ดโตขึ้น แล้วก็น้ำที่ไม่ได้ระบายอย่างเงี้ยค่ะ พอสาหร่ายเม็ดใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำตัวนั้นเข้าไปทำให้สาหร่ายมีรสชาติคาวค่ะ
อืม สาหร่ายพวงองุ่น
แตกเป็นพวงใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ยังเบบีอยู่ แล้วก็แตกเป็นพวงช่อใหญ่ขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ
โห อย่างนั้นกินไม่ได้แล้วมั้งมันแก่แล้วป้าหรือยังไง
กินได้ค่ะยิ่งช่อใหญ่ยิ่งกินอร่อยค่ะ
<laughs> กินได้อยู่เหรอ อ๋อ
ไปจ่ายได้ไหม
ใช้เวลานานไหมกว่าจะแบบเอาไปกินได้
หลาย หลายเดือนค่ะ
หลายเดือนเนาะ
กว่าจะได้พวงใหญ่ก็หลายเดือน อุปสรรคก็จะมีปูอะไรพวกนี้มากัดบ้างเงี้ยค่ะบางทีฝนตกเงี้ยน้ำก็ข้างบนผิวน้ำเนี่ยมันจะเป็นน้ำจืดใช่ไหมคะข้างล่างจะเป็น
อ๋อมากินมากินเนาะ บ๊ายบาย จะรอดไหมเนี่ย
ได้ค่ะเปลือกเขาหนาพอที่จะไม่โดนปลากินแล้วค่ะ
รอดเนาะ อ๋อ อันนี้คือโต
ก็คือตรงนี้เนี่ยเวลาเขาลงไปเขาจะลงไปอยู่สีม่วงแสดงว่าเป็นกุ้งมังกรเจ็ดสี
ระดับหนึ่งละ
แล้วเขาก็จะมีสีที่เป็นสีสันไล่ลงมาแบบนี้เลยค่ะ ขาเขาก็จะเป็นลายปล้องๆแบบนี้
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นกุ้งมังกรเขียวค่ะ ก็จะตัวเนี่ยจะเป็นสีเขียว คนแบบตัวนี้จะเป็นสีส้มค่ะ ขาเขาจะเป็นลายขวางค่ะ
อ๋อ อันนี้คือกุ้งมังกรเจ็ดสีให้ดูที่ตรงนั้นถ้าเป็นสีม่วง
ใช่
โอเคไหมนี่มัน
ไม่โอเค
ถ้าเป็นกุ้งมังกรเลนจะเป็นกุ้งมังกรอ่าตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ
อ๋อ
ตัวกุ้งมังกรเจ็ดสีเนี่ยเริ่มหายากแล้วก็มีราคาแพงค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยหาพบได้ที่น้ำลึก
อืม โอ้ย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  <laughs> น้องแบบว่าปล่อยฉัน <laughs> ใจเย็นใจเย็นบอกน้องบอกน้อง calm down calm down
ตัวนี้นะคะจะหาพบได้ที่น้ำลึกค่ะ
อ๋อ
ก็คือตัวนี้เนี่ยเนื้อเขาจะแน่นเขาอยู่น้ำลึกใช่ไหมคะ เนื้อจะแน่นกว่าอีกสองสายพันธุ์อีกสองสายพันธุ์เนี่ยเนื้อจะนิ่มกว่าเพราะว่าหาพบได้ที่น้ำตื้นค่ะ
อืม
ตัวนี้เพาะพันธุ์ได้แต่ว่าเลี้ยงให้โตไม่ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเหมือนผ่าอยู่ในระยะแปดสิบวันเขาก็ตายหมดเลยค่ะ ไม่ผ่านระยะแปดสิบวันค่ะ
อื โอเค กลับขึ้นฝั่งมาแล้วค่ะ เป็นไงสนุกไหม ฮะสนุกเปล่า ชอบตอนไหนสุด
ให้อาหารปลาเต่า
อ๋อให้อาหารปลาปักเป้าใช่ไหมแหมชอบ แนะนำเลยที่เนี่ย โอ้ยสุดยอด
สนุกมาก
เออ สนุกสนุกกิจกรรมดี แล้วก็น้องที่เขาดูแลก็แบบ
ทุกอย่าง
อธิบาย อธิบายเยอะมากได้ความรู้เยอะเลยวันเนี้ย ไปเดี๋ยวเราไปพังงากันต่อ
ข้างงา
เดี๋ยวเรามาจะพาเนมาไปสู้ชีวิต ที่สวนแว่นตา นะ เดี๋ยวเราจะไปสู้ชีวิตกันต่อที่พังงา บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเนมาบ๊ายบาย